สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ วันนี้เราจะกลายเป็นสุดยอดนักสืบ ออกตามหารูปทรงต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ทุกที่รอบตัวเรานี่แหละ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยนะ ลองกวาดสายตามองไปรอบๆตัวเราตอนนี้สิ เห็นอะไรบ้างเอ่ย อาจจะเห็นโต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ หรือว่าของเล่นชิ้นโปรด รู้ไหมว่าของทุกอย่างเนี่ย จริง ๆ แล้วมันประกอบขึ้นมาจากรูปทรงต่างๆ ที่แอบซ่อนตัวอยู่เต็มไปหมดเลย วันนี้แหละ เราจะมาเป็นนักสืบตามหารูปทรงพวกนี้กัน
โอเค ภารกิจแรกของเรานะ เราจะเริ่มต้นกันที่ ดินแดนแห่งความแบนราบ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ รูปทรงสองมิตินั่นเองครับ
แล้วรูปทรง 2 มิติหรือ 2D เนี่ยมันคืออะไรกันนะ ก็คือรูปทรงที่มีแค่ความกว้างกับความยาวไงล่ะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะ คือมันไม่มีความหนาเลย ไม่มีเลยจริง ๆ คือมันจะแบนแต่เหมือนกับรูปที่เราวาดเล่นบนกระดาษเป๊ะๆเลย มาเลย เรามาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ 2 รูปแรกในดินแดนนี้กัน นี่เลย พี่สามเหลี่ยม เขามี 3 ด้านแล้วก็มี 3 มุม ส่วนเพื่อนอีกคน นี่คือพี่สี่เหลี่ยม มี 4 ด้านแล้วก็ 4 มุมเป๊ะๆเลย ลองนับตามดูสิครับ 1 2 3 กับ 1 2 3 4 เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกัน
แล้วรู้ไหมว่าเจ้าเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยอยู่ในของอร่อยๆแล้วก็ของใช้รอบตัวเราเต็มไปหมดเลย อย่างพิซซ่าชิ้นโปรดที่เรากิน นั่นแหละ รูปสามเหลี่ยมชัดๆเลย หรือลองมองไปที่หน้าต่างสิ บางทีมันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเป๊ะเลย
ทีนี้เรามาเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งที่พิเศษมากๆเลยครับ นี่คือ วงกลม สังเกตดูดีๆนะ มันจะกลมดิกเลย แล้วก็ไม่มีด้านไม่มีมุมเลยสักอันเดียว เป็นแค่เส้นโค้งๆที่มาเจอกันพอดี สุดยอดไปเลยนะ แฮมนี่คือความลับสุดยอดของเหล่านักสืบรูปทรงเลยนะ ฟังดีๆนะครับสำหรับรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยจำนวนด้านจะเท่ากับจำนวนมุมเสมอ จำคาถาวิเศษนี้ไว้ให้ดีๆเลยนะ รับรองว่าช่วยเราได้เยอะแน่
เอาล่ะ จบจากดินแดนแบนราบแล้ว ได้เวลา up level เราจะว้าไปผจญภัยกันต่อในโลกสามมิติ โลกที่รูปทรงต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้แบนอีกต่อไป แต่มันจะนูนๆออกมาให้เราจับต้องได้เลยล่ะ
ในโลกสามมิติเนี่ยนะ รูปทรงต่างๆ มันจะมีครบเลยครับ ทั้งความกว้าง ความยาว และที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ความหนาหรือความสูงนี่แหละ พอมีเจ้าความหนาเพิ่มเข้ามาปุ๊บ มันเลยกลายเป็นของแข็งๆ ที่เราหยิบขึ้นมาถือได้จริง ๆ ไม่ได้แบนๆ เหมือนกระดาษแล้ว และแน่นอนในโลกสามมิติเราก็มีเพื่อนใหม่ๆ รออยู่เพียบเลย มาดูกัน นี่คือพี่ทรงกลม หน้าตาเหมือนลูกบอลเลยใช่ไหมล่ะ ต่อมาพี่ทรงกระบอก นี่ก็เหมือนกระป๋องน้ำอัดลมเป๊ะ ส่วนนี่พี่กรวยก็คือหมวกปาร์ตี้ดีๆ นี่เอง และสุดท้ายพี่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โห ชื่อยาวจัง เรียกว่าพี่ทรงกล่องก็ได้ง่ายดี
เอาล่ะ ถึงเวลาที่นักสืบคนเก่งต้องจะหยิบแว่นขยายคู่ใจขึ้นมาแล้ว เราจะมาส่องดูให้ชัดๆ กันไปเลยว่า เจ้าพวกรูปทรงสองมิติกับสามมิติเนี่ย มันต่างกันตรงไหนกันแน่
เบาะแสสำคัญที่สุดเลยนะ คือการสัมผัส ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราเอามือไปลูบรูปทรงสองมิติ มันจะเรียบ แบนไปกับพื้นเลย แต่ถ้าเป็นรูปทรงสามมิติแล้วก็ โอ้โห เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันนูนๆ หนาๆ ขึ้นมาเลย แล้วชิ้นส่วนมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ พวกสองมิติจะมีแค่ด้านกับมุม แต่พวกสามมิติเนี่ย มันจะมีพื้นผิวหลายๆ อันมาประกอบกันเป็นตัวมันขึ้นมายังไงล่ะครับ
เอาล่ะเหล่านักสืบ พร้อมกันหรือยัง เพราะนี่คือบททดสอบสุดท้าย เราจะมาท้าทายความสามารถของทุกคนกันกับภารกิจทายรูปทรงจากของใช้ในชีวิตจริง มาดูกันว่าจะตอบถูกกี่ข้อ
มาเริ่มที่คำถามข้อแรกเลย ลูกฟุตบอลกลมๆ ที่เราชอบเตะเล่นกันในสนามเนี่ย มันคือรูปทรงอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก นึกออกไหมกลมๆ แบบนั้นน่ะ เรียกว่าอะไรนะ
ใช่เลยเก่งมากคำตอบก็คือ ทรงกลม หรือที่เรียกว่า sphere นั่นเองครับ ใครตอบถูกบ้างเนี่ย ยอดเยี่ยมไปเลย
มาต่อกันที่ข้อ 2 แล้วเจ้าโทรทัศน์ที่บ้านของเราล่ะ จอสี่เหลี่ยม แต่ว่ามันมีความหนาด้วยนะ มันคือรูปทรงอะไรกันนะ ลองคิดดูดีๆ ถูกต้องแล้วครับ มันคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าทรงกล่องไงล่ะ โอ้โห เก่งกันจริง ๆ เลย
เอาละมาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงถ่านไฟฉายก้อนกลมๆ ยาวๆ ที่เราใส่ของเล่น มันคือรูปทรงอะไรครับ ลองนึกถึงกระป๋องน้ำอัดลมดูสิ คล้ายๆกันเลยนะ
และคำตอบก็คือ ทรงกระบอกหรือซิลินเดอร์นั่นเองครับ โอ้โห ใครตอบถูกหมดทุกข้อบ้างเนี่ย ต้องขอยกนิ้วให้เลย เป็นสุดยอดนักสืบรูปทรงตัวจริง
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะจบภารกิจกันจริง ๆ ผมมีความลับสุดยอดของนักสืบจะมาบอกด้วยนะ มันเรียกว่าหน้าตัดครับ เป็นยังไงนะเหรอ ก็ลองจินตนาการว่าเรามีพลังวิเศษ สามารถหั่นของที่เป็นสามมิติให้ขาดครึ่งได้ พอหั่นปุ๊บ ไอ้รอยตัดเรียบๆที่เราเห็นนั่นแหละ เขาเรียกว่าหน้าตัดครับ
ดูตัวอย่างนี้สิครับ ถ้าเราใช้พลังของเราหั่นเจ้าทรงกระบอก เว็บ เราจะเจออะไรซ่อนอยู่ข้างใน นั่นไง รูปวงกลม มันคือรูปทรงสองมิติที่แอบซ่อนอยู่ในรูปทรงสามมิตินี่เอง เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้โห วันนี้เราค้นพบรูปทรงต่างๆ กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สนุกมากเลยครับ แต่ภารกิจการเป็นนักสืบของเรา ยังไม่จบแค่นี้นะ มันเพิ่งจะเริ่มต้นต่างหาก คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วพรุ่งนี้ล่ะ เราจะไปเจอรูปทรงใหม่ๆ แอบซ่อนอยู่ที่ไหนได้อีกบ้าง ต่อจากนี้ไปลองมองทุกอย่างรอบตัวให้ดีๆนะครับ เพราะรูปทรงมันอยู่ทุกที่เลย